จังหวะนี้นะครับผมได้ยินเสียงคนมานะครับแล้วก็มีเสียงปืนยิงด้วย น่าจะเป็นเพื่อนเปิดนะฮะ เพื่อนเปิดอันนี้น่าจะเป็นบอทนะหน้าเราเนี่ยแต่ตรงเนี้ยเนี่ยฝั่งขวาเนี่ยขึ้นเสียงมาผมว่าน่าจะเป็นคน เราคอยดูนะเดี๋ยวเขาจะย่องมา จังหวะนี้ จะยิงเพื่อนด้วย ปาบ เต็มหัวครับ เดี๋ยวผมขอส่องกันมีเพื่อนเขาปะ โอเคไม่มีหวานเจี๊ยบได้ไปอีกหนึ่งศพ แบบหนึ่งครับ โยกมาอย่างนี้ โยกหัวมาให้เรายิงฟรีๆก็สวยสิครับไม่มีขึ้นครับหลังเขา มีหลังเขามาอีกตัวครับเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู น่าจะกล่องศพตรงนั้นนะ
Decoding enemy signal.
เดี๋ยวรอเปิด skill ก่อน
Hostiles detected.
ตรงหลังเขาจริงๆครับขึ้นตีนขึ้น หลังเขาจริงครับ เส้นไปทางหลังเขาเดี๋ยวออกมาแล้ว โดน3เม็ดโดนสวนเจ็บ เขียนหักด้วย โอ้โหไม่โดน2ตัวตรงนี้นะแป๊บนึงใส่เลยแล้วกัน ตัวนี้มี2ตัวนะแต่ว่าผมเข้ากับเพื่อน ข้างหลังเข้าอีกตัวหนึ่ง ยัด magazine อยู่เก็บ3คนเดียว โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ได้ไฟฉายด้วย โอ้นี่200,000ครับอันเดียวสีแดง เดี๋ยวตอด โอ้โห โอ้เป็นล้าน <laughs> คลิปนี้ออกเป็นล้านครับทุกคนรวยจัดครับแค่ศพเดียวครับ แบบของฟูจัด แค่ศพเดียวของฟูจัดๆเลยอะ โอ้ยจะตาย ออกเป็นล้านครับทุกคน ออกเลยครับออกเลยจังหวะนี้ โอ้โห ศพเดียวอิ่มครับ2ศพที่เหลือเพื่อนมัน ค้นไปแล้วนะ ผมก็เลยโอ้ปล่อยแล้วกันนะครับช่วยกันยิงอยู่ก็เลยให้เพื่อนเลย โอเค